ครับวันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2564 นะฮะ ถนนที่อยู่นี่คือถนน เดโชพัฒนานะครับ แปลงนาที่กำลังเผากอหญ้านี้อยู่บริเวณหมู่ 6 ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา นะฮะเผากันอย่างเงี้ยครับ อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบอบต.คลองอุดมชลจร แล้วก็ ฝ่ายสิ่งแวดล้อมภาค 13 ชลบุรีนะฮะภาคตะวันออก ก็สร้างมลพิษกันอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่มาดูแลไม่มาปราบปรามนะฮะ เป็นแหล่งกำเนิดฝุ่นพิษ PM 2.5 ครับ ก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน นะครับ เอาไว้ดำเนินคดีทางอาญาต่อไป นะครับ แปลงนี้ก็อยู่ติดกับถนน เดโชพัฒนา นะครับ เห็นได้ชัดว่าเผากันอยู่อย่างเงี้ย สร้างฝุ่นสร้างมลพิษกัน